ห่างวงการ 7 ปี แต่บารมีแม่คุ้ม จ่าบอยคัมแบ็กตามคำเมีย บนบานแม่เวียง พระในบ้าน ให้โชคเน้นๆ 22 ใบ โชคลาภที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจไม่ใช่ตัวเลขบนสลาก แต่คือพระคุณของบุพการีที่อยู่ข้างเราเสมอ เรื่องราวสุดปังที่ต้องขอยินดีดัง ๆ ในวันนี้ เป็นเรื่องของจ่าบอย หนุ่มผู้ห่างหายจากวงการเสี่ยงโชคไปนานถึง 6-7 ปีเต็ม แต่การคัมแบ็กครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะฟ้าดินเป็นใจ แถมได้แรงหนุนจากเป็นสำคัญถึงสองคน จนกลายเป็นเศรษฐีใหม่ในพริบตา ทำเอาเจ้าตัวถึงกับบอกว่า เหมือนฝันไปเลยครับ จุดเริ่มต้นของโชคใหญ่ครั้งนี้ มาจากเสียงของภรรยาสุดที่รัก ที่เอ่ยปากชวนให้ลองเสี่ยงโชคดูสักครั้งในรอบหลายปี เมียบอกให้ลองดูคำพูดง่าย ๆ นี้เอง ที่จุดประกายให้จ่าบอยหวนคืนสู่วงการ แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนเคย แต่เลือกที่จะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด นั่นก็คือ แม่เวียง คุณแม่ผู้เป็นดั่งพระอรหันต์ในบ้านของเขานั่นเอง จ่าบอยได้เข้าไปไหว้ขอพรจากคุณแม่ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่า หากมีโชคมีลาภจะขอนำเงินมาดูแลท่านให้มีความสุขที่สุด และเลขเด็ดที่เขาเลือกไม่ใช่เลขจากความฝันหรือจากสำนักไหน แต่เป็นเลขอายุของคุณแม่ในปีนี้ ซึ่งเขานำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบเน้นๆ ถึง 22 ใบ แล้วแล้วสวรรค์ก็มีตา ผลปรากฏว่าเลขท้ายอายุของคุณแม่เวียง ได้มอบโชคก้อนโตให้ลูกชายสมความตั้งใจ จ่าบอยได้โพสต์ขอบคุณคุณแม่ด้วยความดีใจสุดขีด กลายเป็นเรื่องราวน่ารักที่สร้างรอยยิ้มและแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนในโลกออนไลน์ ข้อคิดและแนวทางสู่ความเฮงที่ยั่งยืน เรื่องของจ่าบอยสอนให้เรารู้ว่า บางครั้งโชคลาภก็อยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด ความกตัญญูต่อพ่อแม่คือพรชั้นประเสริฐที่อาจนำพาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตสำหรับผู้ที่โชคดีได้รับรางวัล ไม่ว่าจะมากหรือน้อย แนวทางการจัดการเงินที่สำคัญคือ ตั้งสติและวางแผน อย่าเพิ่งรีบใช้เงินจนหมด วางแผนให้ดีว่าจะแบ่งไปทำอะไรบ้าง ปลดหนี้สิน หากมีหนี้สิน คุณนำเงินส่วนนี้ไปจัดการให้หมดสินเพื่อลดภาระ ดูแลบุพการีนำเงินไปดูแลพ่อแม่ผู้ให้พรเรา ถือเป็นการต่อยอดบุญบารมี ต่อยอดสร้างอนาคต แบ่งเงินไปลงทุนหรือเก็บออม เพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาว ขอแสดงความยินดีกับจ่าบอยและครอบครัวอีกครั้งนะครับ นี่คือตัวอย่างที่น่ารักของการเชื่อฟังเมียและความกตัญญูต่อแม่ ที่นำมาซึ่งความโชคดี ขอให้ทุกท่านที่อ่านข่าวนี้มีแต่ความสุข และพบเจอโชคดีในแบบของตัวเองนะครับ อย่าลืมว่าการทำดีและดูแลคนที่เรารัก คือการซื้อหวยที่ดีที่สุดในชีวิต แอดมินก็ขอไปกราบแม่ที่บ้านบ้าง เผื่องวดหน้าจะเป็นของเรา